JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
เหี้ยรถสลิมจัดอะไอสัตว์ เดี๋ยวไปจอดอีกฝั่งหนึ่งให้
ลงหนีจะแต่ง
อะไร
จะแต่งให้ไง
อ่ะ เปลี่ยนสีด้วยเป็นสีส้มมันแต่งวิงมันแต่งวิงมันแต่งวิงได้ปะ
สีเหลืองได้ปะ
มันแต่งวิงได้ปะพวกเนี้ยวิงอะเฮ้ยไอ้เฮียนี่มีดิสโม่ปะขอดูดิสโม่ดิ
นี่ไง
นี่ไม่ใช่ดิสโม่ ไม่เปลี่ยนวิงอีกได้ไหม เอาเงินมาให้กูดีกว่าเดี๋ยวกูไปแต่งภายนอกเองไอ้สัตว์ อยากลองแต่งดูอ่ะมันมีดิสโม่ปะ
ตอนนี้ฮะแต่งเครื่องให้ก่อนเลยนะ
เออมึงแต่งเครื่องมาเดี๋ยวแล้วตังค์มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูลบตังค์ให้
วันนี้ลุงจะเขาตัวอู๊ดไหมครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูก่อนครับ ไปเล่นในเมืองบ้างไปเจอคนใหม่ๆในเมืองบ้างดีกว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเฮียมันก็ไม่ได้พุ่งเวอร์โอเคไม่พุ่งเวอร์ก็เฮียแล้วไอสัตว์ มันดูแบบว่า
มันจะไม่แต่งมันจะไม่ตั้งอะไรเลย
เฮ้ยมึง มันมีเสียงท่ออันนึงอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะเอ็กของประเทศหนึ่งที่กูไปเล่นมา ไอ้สี่คิงอ่ะ
ท่ออะไรอ่ะ
สี่คิงอ่ะ อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ว่าไงพ่อหนุ่ม
รถสวยนะครับเนี่ย
ธรรมดาครับ ไปเอาเศษตังค์หลังตู้เย็นมาซื้อ
Sound microphone muted.
โอเค
มันแต่งอะไรได้อีกวะด่วนดิ เฮีย35ต้องมาแล้วว่ะ ประมูลรอบเนี้ย ยังไงก็ต้องมีอ่ะ เนี่ยผมจะไปแต่งสีนี้ไว้ เนี่ยที่ผมจะไปทำเป็นแรปสีนะจะเป็นสีนี้ฮะ เห็นปะ เนี่ยสีนี้ฮะที่ผมจะไปแรป แต่สีฟ้าก็สวยนะ
Sound microphone activated.
เอ็กลบเงินให้พี่หน่อย864
เลข
864ไปโทษครับ thank you
Sound microphone muted.
อุ้ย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 เร็วเกินไอ้เหี้ยเร็วยากจัด อุ้ยเร็วยากจัดเร็วยากจัดโอ้โหเร็วยากจัดไอสัตว์ เหี้ยเร็วยากจัด เหี้ยไฟโดนัทเบี้ยวเลย ความเร็วน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง GTR ประมูลรอบหน้า แต่รถตัวรถดีหมดทุกอย่างเลยอะ เชื่ออะไรเลยแบบ
ทะเลาะวิวาท
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
เอาลงขายที่ร้านแล้วครับ20 ล้านซื้อมาละ
มาไงครับคันเนี้ย
ซื้อมา20 ล้านครับ มีขายที่ร้านละ
นี่เขาไม่แถมป้ายทะเบียนเหรอครับลุง
อันนี้เป็นป้ายทะเบียนพิเศษประมูลไง
วิ่งเท่าไหร่ครับลุง
400
ฮะ ฮะ
ก็คือถ้าเห็นปุ๊บก็คือ กลับเลยดีกว่า
ใช่
กลับเลยดีกว่า
ทางตรงอย่างเดียวคันเนี้ย
เลี้ยวไม่ได้ใช่ไหมลุง
ขอเจอรถที่แรงที่สุดของสอนอได้ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ดิ
ไม่อยู่เจ้าตัว
พอดก็ได้ครับผมพอดก็ได้
อ่ะไปลองไป
มีแต่พอดไม่จูนครับ
กี่ไม้อะครับลุง
ประมาณ 2,000 ม้าคันเนี้ย ไปกู้มาจากที่ไฟไหม้อ่ะ
อุ้ยโทษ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  อันนี้ให้ไล่เลยป่ะครับ
ไม่แต่ทางตรง
โอ้โห อ่ะลองดูครับทางตรงได้
ไฟเขียวเริ่มเลย
ครับ
อยากเจอรถไถทักลี่ไหวสัตว์ เหี้ยทักลี่อยู่ปะวะ ตอนนี้แหละกูจะไม่แพ้ไอ้เหี้ยรอบก่อนกู3-4กูแพ้ไอ้สัตว์ รอมันมาก่อนเดี๋ยวเจอกัน ครั้งก่อน35แพ้ไอ้34แพ้แต่ครั้งเนี้ยจะไม่มีทางแพ้ ต้องโชว์หน่อย ยืนแอคก่อน เนี่ย เวลาลงมาจากเซเว่นก็เดินอย่างเงี้ยละ บุหรี่หนึ่งทีแล้วก็ยืนนั่งพิงอยู่หน้ารถอะไรประมาณนี้ สาวกรี๊ดอะบอกเลย
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงสุดพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ and we from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองช่วยมาชิงมันออกไปเทกูฟังทอง
ลงแฟมิเลียซิตี้ ดูดิฟสวยๆ เอาไอ้เฮียแม่งดิฟยากจังวะ ภาพข้างๆมันเร็วขึ้นป่าวะเนี่ย ไม่มีใครอยู่ให้กูโชว์รถเลยเหรอวะไอ้สัตว์ ไปกองซ่อมกัน ก็ปอน anyway กูบินไปสูงสุดพวกกู feel like a plane ไฟเอ็มกูฟอนนักคิงบัลลังก์ที่พวกกูครองไม่ช่วยชิงเฮ้ยทำสีนี้สวยนะ